Give it to me like.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาสแกนหาหุ้นนะครับ ห้า ตัวนะครับ ที่มีแนวโน้ม ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ เราจะเข้าหรือจะออกดี แล้วก็ สำคัญคือมันจะต้องเป็นหุ้นขาขึ้นที่เคยขึ้นมาแล้ว แล้วก็พุ่งตามจังหวะนะครับ เราก็อ้างอิงจาก ผลการดำเนินงานล่าสุดด้วยนะครับ คือ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เพื่อ วิเคราะห์แล้วก็เก็งกำไรนะครับ จะเป็น ให้ท่านได้ทำกำไรได้หรือเปล่า ท่านก็มารอ ดูไปด้วยกันนะครับ JAS นั้นกลับมาได้หรือยัง แล้ว JAS ขาดทุนย่อยยับขนาดนี้ สามารถทำเงินได้ต่อไปได้หรือเปล่า ก็มาลุ้นลุ้นกันนะครับ โดยที่เรานะครับตั้งค่าไว้ว่าจะสแกนจาก set แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ สาม เดือนที่ผ่านมาต้องบวก แล้วก็ แปด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาต้องบวก แปดสิบแปด แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ คือเหนือ Overbought คือ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ถือว่าขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ราคา สอง บาทต่ำลงมา กด run scan ครับ จะดูว่าจังหวะของเขานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้มา ห้า ตัวนะครับ เราจะค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะครับ โดย พอสแกนออกมาเสร็จเราก็ต้องใส่ indicator ที่เรา ใช้ประเมินนะครับ ราคาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ เราก็เรียนให้ท่านทราบแล้วว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นไปได้อย่างรุนแรงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าน่าจะมาจากผลการดำเนินงานนะครับ ที่ไตรมาสที่สองนั้นออกมาดีนะครับ อ้างอิงนะครับ ก็ไปดูนะครับว่า ใน view code ของเขานะครับสำหรับ E R U E A U E C นี้เป็นยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่า มีการปันผล ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้เองนะครับ อีก สอง วันนั่นเองนะครับ ดูผลการดำเนินงานของเขานะครับ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ สรุปว่าเป็นอย่างไรนะครับ สรุปว่าเขาเห็นไหมครับว่าจังหวะของหุ้นที่จะพุ่งขึ้นไปนั้นหนึ่งนะครับ สำคัญเลยคือจะต้องพลิกมาพลิกกลับมาทำกำไรนะครับ ในคลิปนี้ท่านก็จะได้ทราบว่าเราดู เอฟ สี่สิบห้า เพื่อดูหุ้นที่กำลังพุ่งขึ้นไปนั้น เพราะว่า สาเหตุมาจากการพลิกกลับมาทำกำไรนะครับ คือปี หกห้า นั้นเขาติดลบอยู่ สี่หมื่น นะครับ หน่วยเป็นพันบาทนะครับ แล้วปี หกหก นั้นก็พลิกกลับมาบวกเป็นกำไรตั้ง เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ถือว่า ทำกำไรมาได้อย่างสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจะต้องบวกนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ไปดูไฮไลท์ของเขานะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือนก็บวกไปตั้ง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือบวกขึ้นไปเยอะแยะนะครับ มากมายทีเดียวนะครับ มี พี อี สิบเอ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ สี่จุดหกสี่ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วก็มีการปันผลวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ถือว่า เป็นจังหวะที่ดีทีเดียวสำหรับ United Mid Engineering นะครับ ก็ อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับ ขึ้นรูปโลหะนะครับต่างๆนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจตัวหนึ่ง แล้วมันจะขึ้นไปต่อได้หรือเปล่า เราต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาเราก็ต้องเรียก indicator เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ จังหวะของเขาก็คือเขาบอกว่า เขาขึ้นไปสูงสุดของ ของการทำกำไรแล้วนะครับ ไปถึงตรงนี้เสร็จเขาจะเป็นยังไงต่อ เขาจะถูกบีบ คือคือเมื่อเขาพุ่งพุ่งขึ้นไปถึงตรงนี้เนี่ย วิธีการของเขาก็คือเขาจะต้องถูกบีบลงมานะครับ เพราะอะไรครับ เขาจะต้องถูกบีบให้มาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ คือกรอบ linear regression เนี่ย มันจะเป็นตัว บ่งบอก อันนี้ก็คืออาจจะใช้ linear regression หนึ่งร้อย วันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ สองร้อย วันมันจะก็ขยับขยับขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแต่โดยบริ basic ทั่วไปแล้ว ราคามันจะถูกบีบกลับเข้ามาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression แล้วถ้าเกิดกลับเข้ามาอยู่ในกรอบแล้ว ถ้าเกิดว่าราคามันยังคง sideway ด้านข้างอยู่ มันก็ยังคงจะทำกำไรต่อไป แต่ว่าโดยทั่วไปมันจะถูกบีบกลับลงมาที่เส้น สองร้อย วันนะครับ มาที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับเส้น linear regression ให้ดูเหมือนว่า เป็นกรอบที่กำไรยังคงทำงานอยู่นะครับ วันนี้นั้น ราคาดู ดูเหมือนว่าเราต้องรอดู volume นะครับ ถ้า volume ยังคงเข้าราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ดูจาก ตำแหน่งนี้ก็หมายความว่า มันเป็น doji ที่มีไส้เทียน เพราะนั้นมันอาจกำลังตัดสินใจที่จะขึ้นต่อหรือ หรือจะ sideway down ลงมานะครับ แต่ว่าถ้าดูจากจังหวะนี้ก็คือมันยังคงพลิกทำกำไร เพราะฉะนั้น ถ้าในจังหวะนี้ก็คือว่า มันยังคง sideway ออกด้านข้าง ถ้าดูจากอะไรครับ ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ sideway ด้านข้าง อาร์ เอส ไอ แม้ว่าขึ้นมาสูงถึง เก้าสิบห้า มันคือเป็นจุด overbought คือจุดสูงสุดของการทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นาทีนี้ก็คือท่านต้องขายที่ตรงนี้ หรือจะรอให้มันเด้งขึ้นไปก่อน แล้วเราก็ตั้ง ตั้งทีละขั้น ตั้งตั้งขายขึ้นไป หมายความว่าถ้าราคามันขึ้นไป สอง บาท ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ถ้าราคามันเด้งขึ้นไปที่ สอง บาท เราก็ปล่อยให้มันขึ้นไป สอง บาท แล้วถ้าเกิดมันดีดกลับลงมาที่ หนึ่งจุดเก้าแปด เราก็ตั้งขายไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นี่ก็คือเทคนิคที่เราทำกำไรระยะสั้นๆของตัว ยู อี UEC นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันขึ้นไปสูงสุดแล้ว มันไม่มีโอกาสที่ขึ้นไปแล้ว เพราะว่า ตัว อาร์ เอส ไอ นั้นขึ้นไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปมันจะขึ้นไปที่สุด สุดแล้วมันก็จะย่อตัวลงมากลับมาอยู่ในกรอบ linear regression เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ถือว่า แต่สุดท้ายแล้วเมื่อมันลงมาแล้วมันก็ต้องขึ้นกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจังหวะของมันคือ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัว UEC นี้ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจะให้ให้มั่นใจว่ามันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ หรือเราจะยังจะไม่ขายเราก็เอาเก็บมันไว้ก่อนนะครับ ต้องมาดู time time frame week ก่อนนะครับ time frame week มันก็เหมือนกับว่ามันยังมันบอกว่าตรงนี้มันเป็นจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ คือจังหวะของ time frame week เป็นจังหวะ sideway down นะครับ ทีนี้เขาจะเปลี่ยน time frame week ด้วยการ sideway ออกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้นะครับต้องรออีกประมาณสัก สามถึงสี่ อาทิตย์นะครับ คือประมาณเดือนถึงเดือนหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป แล้วตอนนี้ก็ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดจุดจุดสำคัญคือยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันแล้ว แต่ว่าประเด็นของเขาคือ ถ้าเราจะดูว่าเขาจะขึ้นหรือจะลงต่อไป จริงๆ มันจะต้องมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าตัว Parabolic S A R นะครับ เราต้องใส่ Parabolic S A R เข้าไปดูนะครับ Parabolic S A R นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับใจเย็นนะครับ Parabolic S A R นะครับ ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เพื่อดูว่าจังหวะของเขานั้นคือเป็นจังหวะขาขึ้นด้วยการยืนยันจากยืนยันจากจุดนี่ครับ จุดไข่ปลานี่นะครับ ตอนนี้ก็คือมันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปครับฉะนั้นเราก็มั่นใจได้ว่ามันยังคงเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนทิศทางของ time frame week ให้ sideway up ขึ้นไป เพราะตอนนี้มัน sideway down เป็นเทรนขาลง มันจะค่อยๆเปลี่ยน time frame ใหญ่ๆออกไปนะครับฉะนั้นถ้าเราจังหวะนี้คือเราต้องรอประมาณสัก หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะครับสำหรับ time frame week ดู time frame month นะครับ มันก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ time frame month ก็บอกว่าเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมา แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ปกติก็คือถ้าเกิดสูงสุดต้องลงมาต่ำสุด แต่ว่าในการที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ในการเปลี่ยนเทรนเขาจะเปลี่ยนเทรนเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นราคาก็จะต้องดีดกลับขึ้นไปด้านบน และ sideway ไปด้านข้าง นี่คือโอกาสที่จะกลับขึ้นคืนขึ้นมาของ UEC นะครับ เพราะนั้นในในการที่เราจะมองการไกลก็ถ้าเกิด UEC จะกลับมาเราก็จะกลับมาทั้งระบบนะครับ ก็ดูจาก MACD นั้นชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น แล้วก็มีvolume ค่อยๆเข้านะครับ แสดงว่าราคาของ UEC นี่มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สาม บาทนะครับ สูงสุดของเขาคือ สาม บาท มี target อย่างนั้นนะครับ มีเป้าหมายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเพิ่งเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ แต่ราคาจริงเขามีโอกาสไปที่ สาม บาท เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะ อดทนถือได้หรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเอง พิจารณาดูด้วยตัวท่านเองนะครับ เราไม่ได้หลอกลวงนะครับเราหรือเราไม่ได้ เชิญชวน แต่ว่าถ้าท่านดูจากการวิเคราะห์แบบนี้ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะพิจารณาว่า เราถ้าเกิดเป็นเราเราก็บอกว่า มันมันยังคงจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคามันยังคงจะ sideway ออกด้านข้าง ครับ sideway ออกด้านข้างเพื่อ เปลี่ยนทิศทางของ time frame week ให้ sideway up แล้วก็มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศทางของ time frame เดือน มันก็ให้เป็น sideway up ขึ้นไป แล้วทีนี้มันก็จะเปลี่ยนทั้งระบบ ตัว UEC นี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สามสี่ บาทขึ้นไป แต่ตอนนี้ เราเห็นว่าตรงนี้น่าจะเพียงพอที่ทำกำไรสูงสุดแล้ว ก็น่าจะขาย แล้วทีนี้ค่อย รอจังหวะดีๆ ค่อยเข้าอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวที่สองนะครับก็คือตัว JAS นะครับ JAS ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะกลับฟื้นขึ้นขึ้นมา แม้ว่าจะขาดทุนนะครับ ขาดทุนอย่างไรครับ เข้าไปดูใน view quote ของเขานะครับ JAS นี่เราต้องไปดู เจ เอฟ สี่สิบห้า ของเขา แต่ว่าทำไมทำไมทำไมราคา JAS ถึงติดได้ rebound กลับฟื้นคืนขึ้นมา เราก็จะบอกว่า เขากำลังจะขาย ทีบอร์ดแบนนะครับหรือ สาม บี บี นี้สำเร็จแล้วนะครับ คือกำลังเจรจาขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะให้บริษัทลูกของ Advance นั้น ซื้อ ทีบอร์ดแบนไปได้นะครับ ดูนะครับว่าเขาขาดทุนนะครับ JAS เขาขาดทุนหนักเลยนะครับ ปีหกห้าขาดทุนอยู่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนปีหกขาดทุนไปล้านหกถือว่า บริหารยังไงครับให้บริษัทขาดทุนในขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเขาสามารถขาย ทีบอร์ดแบนที่ มีการยังพักชำระหนี้อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ เราต้องดูหลายๆข่าวนะครับ เราจะได้ทราบว่า ทีบอร์ดแบน ยังไม่จ่ายหนี้ให้กับ อีกบริษัทหนึ่ง แล้วทีบอร์ดแบนก็กำลังจะถูกซื้อไป ก็เหมือนกับซื้อหนี้ซื้ออะไร เราก็จะทำให้ JAS นั้น ลดหนี้ลดสินออกไปได้เยอะเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไตรมาสที่สามจะต้องพลิกกลับมาทำกำไร เพราะฉะนั้นราคาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ ฟื้นคืนกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเราเราต้องมองระยะเราต้องมองการไกลนะครับว่า มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นราคาของ JAS นั้นก็ถือว่ากำลังค่อยๆดีดกลับคืนฟื้นคืนขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ให้เข้าเก็งกำไรนะครับ ถ้าเกิดว่า สามารถขายทุกอย่างปิดดิวจบดิวปุ๊บ JAS ก็จะทำกำไรแล้วก็ ดูเหมือนว่า พอได้พอได้ ทรัพย์สินจากการที่ขายทีบอร์ดแบนไปได้ก็จะมาชำระหนี้ชำระสินอะไรของ JAS ได้อีก นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะมีเงินสดเข้ามาหมุนทำให้สภาพคล่องเกิดการ เกิดการทำกำไรได้ต่อไปในไตรมาสที่สาม เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไป ถ้าตอนนี้เราลงทุนในตอนนี้ แม้ว่า JAS เขายังคงขาดทุน แต่เราดูแล้วมันมีโอกาสที่จะ ดีกลับฟื้นคืนขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยัง sideway ไปด้านข้างนะครับ ถึง sideway up ตัว อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปที่ overbought เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นักทุนต่างประเทศเข้ามาเก็งกำไร JAS นะครับ จากเหตุที่ JAS สามารถขายทีบอร์ดแบนได้นะครับ แล้วก็ volume ภายนักทุนภายในประเทศก็เข้า แต่ว่าตอนนี้ตลาดยังปิดอยู่นะครับ เรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าจะลงทุน JAS ต่อไปดีหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของ JAS นั้นก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปจากปกติเขาเป็น trend down นะครับ trend sideway down ทีนี้เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็น trend sideway up sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้แม้ว่าตอนนี้ JAS ยังคงขาดทุนอย่างหนักนะครับล้านหกนะครับ แต่ด้วยความเชื่อมั่นในอนาคต JAS ยังคงมีโอกาส เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ท่านต้องสังเกต volume ดูดีๆนะครับ ถ้ามี volume ซื้อเข้ามาอย่างมากมาย มันคือ volume ผิดปกติในการ มีการเริ่มเก็งกำไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ดูไว้ก่อนแล้วเราก็วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านะครับว่า JAS จะมีโอกาสมีกำไรแล้วพุ่งขึ้นไปในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่นี้นะครับ ไปดูเพื่อความสบายใจไปดูที่ ของ Time Frame Week นะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า JAS นั้น sideway down มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จบขึ้นลูกที่ห้านะครับ อันนี้เป็นลูกที่ห้าพอดี ทีนี้นับหนึ่งใหม่ แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า พุ่งขึ้นไปนะครับ และราคา JAS กำลังจะกลับมานะครับ เราก็ เดาๆเอาไว้ก่อนนะครับ ว่ากะเก็งเอาไว้ก่อนว่า JAS ก็ค่อยๆจะกลับฟื้นขึ้นขึ้นไปเดิมที JAS ขึ้นไปแปดบาทเก้าบาทนะครับ JAS เคยขึ้นไปแล้ว แต่ตอนหลังๆมาการบริหารงานการทำงานต่างๆ มาเริ่ม มีการติดลบนะครับ ราคาก็เลยย่อตัวลงมาตอนนี้เหลือแค่หนึ่งบาทกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้น JAS ก็มีโอกาสที่จะกลับฟื้นขึ้นขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ก็คืออันนี้คือ JAS ก็อยู่ที่ท่านนักทุนพิจารณาดูเยอะๆนะครับว่า จังหวะนี้เราลงทุนที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยโอกาสที่เราจะได้มีหรือเปล่านะครับ พิจารณาดูนะครับถึงอนาคตของเขาแม้ว่าตอนนี้เขายังคงขาดทุนนะครับ แต่ว่าราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นี้ ถูกหรือแพงท่านนักทุนก็ลองดูนะครับ แต่ว่านะครับเราให้พิจารณาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า JAS นี่เขายังคง sideway ต่อไปได้ เราก็ยังคงจะต้องถือต่อไป แต่ถ้าเกิด ปกติคือเขาลงตรงนี้ต่ำสุด เขาขึ้นตรงนี้สูงสุดแล้ว เขาก็ต้องลงตรงนี้ต่ำสุดในถ้ามันถ้ามันเป็นแบบนี้ ถ้ามันลงมาแบบนี้เราต้องขายนะครับ ต้องขายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาจะลงมาจุดต่ำสุด เขาจะทำ new new low คือคือคือกด low ลงมา เมื่อมันมี new low ก็ต้องทำ new low ใหม่ เพราะฉะนั้นราคามันก็ยังคง sideway down ลงไปนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ เราต้องมีแผนป้องกันก็คือว่าถ้าเกิดเขาต่ำกว่าราคาลงมากว่าราคา หนึ่งจุดหกเก้า ในอีก สองสาม วันเนี้ยก็ควรเทขายทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะถัดมาเขาจะ sideway down ลงมา แต่ว่าถ้าเกิดเขายังคง sideway ไปด้านข้าง อยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหนึ่งจุดหกเก้า หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนี่ยให้ทนถือต่อไปเพราะจังหวะเขาจะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเก้าห้า แล้วก็ไปที่ สอง บาทกว่าๆสำหรับ JAS โอกาสจะเป็นเช่นนั้นนะครับมาที่ตัวที่ สาม นะครับ PAF นะครับ PAF ดูเหมือนว่ากำลังฟื้นคืนกลับขึ้นมา แล้วก็ถีบตัวเองมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้นะครับ ดูจังหวะก็ดูเหมือนว่าราคายังคงจะพุ่งขึ้น เพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังชี้ขึ้น Power หรือ Volume ก็กำลังเข้านะครับ เพราะอะไรครับ น่าจะมาจาก เอฟ สี่สิบห้า คือผลการดำเนินงานล่าสุด เราเข้ามายืนยันกันก่อนนะครับ เข้ามาดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ล่าสุดของ PAF เป็นอย่างไรบ้าง PAF หรือ Pan Asia Footwear นะครับ ปรากฏว่าพลิกกลับมาทำกำไร ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเห็นไหมครับว่าอย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าการจะกลับมาแล้วแล้วก็มีราคาพุ่งทะลุขึ้นมานั้นก็ต้องดูจากตรงนี้นะครับ คือปี หกห้านั้นติดลบนะครับ ปีหกนั้นพลิกกลับมาบวก นี่คือจุดสำคัญนะครับ ให้เห็นว่าเมื่อไหร่ที่บริษัทพลิกกลับมาบวกราคามันจะพุ่งแรงขึ้นไป แล้วก็มี volume ทะลักทลายเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านก็ลองพิจารณาจากตรงนี้จากจุดที่เขามีราคาพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ใส่ indicator ประจำของเรานะครับใส่ดูว่าจะเป็นยังมันยังเป็นจังหวะขาขึ้นต่อหรือเปล่านะครับ indicator อีกตัวหนึงก็คือ Parabolic เอส เอ นะครับ ใส่ Parabolic เอส เอ เข้าไปนะครับ เพื่อยืนยัน อันนี้ก็คือว่าใส่ผิดใส่ผิดตัวนะครับ หมายความว่า คือเราต้องเคาะกรอบใหญ่ก่อนแล้วค่อยใส่ใส่ Parabolic เอส เอ เข้าไป เขาก็จะมาอยู่ที่กรอบใหญ่นะครับก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ก็ยืนยันจากลักษณะของการเคลื่อนตัวของ Parabolic เอส เอ นะครับ ก็จะบอกเราว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นราคามันจะคงจะต้อง sideway ต่อไปที่ด้านบนนะครับอันนี้ผิดตัวนะครับ อันนี้คือตัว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 อัลฟาเราต้องดูตัว PAF นะครับ PAF ก็เป็นจังหวะขาขึ้นต่อไปนะครับ ราคาก็ยังจะคงต้องพุ่งขึ้นไปต่อนะครับนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในจังหวะนี้ราคามันยังคงจะต้อง sideway กลับขึ้นไปต่อนะครับ เป็นจังหวะที่ทำกำไรต่อนะครับ โดย ล่าสุดจะเห็นว่าราคาพุ่งเข้ามาเพราะ volume เข้านะครับ ยืนยันด้วยขาขึ้นเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น แม้ว่ามันจะ overbought คือมีการซื้อขายรุนแรงนะครับ แต่ว่าราคาในวันนี้ก็จะอาจจะมีการพุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ เป็น ไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับยังไงตัวนี้ก็ยังคงทำกำไรได้ต่อ แล้วก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ ยืนยันด้วย time frame week นะครับ ดูว่าจังหวะของเขานั้น ยังคงมีโอกาสขึ้นไปต่อ เพราะว่า เขาพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันแล้วนะครับ คือจังหวะของเขานั้นพุ่งเกินเส้นสองร้อยวัน แล้วมันก็จะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่นักทุนทั้งทั้งหลายต้องอดทนนะครับ อดกลั้นเพื่อให้ราคามันค่อยๆทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด อะไรต่อไปในอนาคตถือว่า มีโอกาสนะครับ เราต้องมองการไกลถ้าเกิดว่าท่านทุกมองแค่ผิวเผินนั้น กำไรมันก็อาจจะได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเกิดท่านมองระยะไกลเราก็ทิ้งไว้เหมือนเป็น วี ไอ ในสักระยะหนึ่งท่านก็อาจจะได้กำไรขึ้นไปก็ได้นะครับ นี่ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรา พยายามเรียนให้ท่านทราบ แล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านเข้าใจ แต่ว่ามีหลายตัวบางตัวก็ ราคาก็ขึ้น พยายามที่จะขึ้นเกินเส้นสองร้อยวันนะครับ อย่าง เอฟ สันอะไรพวกนี้ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจังหวะเหล่านี้นั้นควรเหมาะสมหรือเปล่าที่ทำกำไร แล้วก็ดูข่าวต่างๆนานาว่า เอฟ สันมีนู่นมีนี่มี มี เอฟ สี่สิบห้า อย่างไร การลงทุนอย่างไร ท่านก็ลองพิจารณานี่คือเราพยายามหยิบเล็กๆน้อยๆมาให้ท่านได้ไป ใช้จ่ายในได้ใช้ในการพิจารณานะครับแล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านพอคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะ มีมีเทคนิคมีต่างๆนานาเข้ามารับฟังสิ่งเล็กน้อยเพื่อไป วิเคราะห์แล้วก็วางกลยุทธ์เพื่อทำกำไรในระยะแล้วแต่ที่ท่านจะพึงพอใจนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ก็ขอความกรุณากดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.